สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผม โอเควันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางช่อง YouTube สักทีนะครับเพราะสัปดาห์ที่ผ่านมารู้สึกว่า ลูกศิษย์จะขอเรียงๆกันมาเลยนะครับอ่ะวันนี้เป็นเลขกลุ่ม สี่เก้า นะครับ สี่เก้าหกเก้าครูเอกตั้งชื่อว่าสื่อจินตนาการนะครับจริงๆอยากจะบอกว่าคำเต็มๆคือสื่อสาร จินตนาการ สื่อถึงอะไรพวกนี้นะครับก็ มาจาก เลขที่เป็นเป็นหกเก้าด้านท้ายแล้วก็เลขสี่ที่อยู่วิธีการปฏิบัติก็จะพูดถึงว่าเออเราจะเอาจินตนาการออกมาสื่อสารให้ใครอะไรยังไงประมาณนั้นเป็นคนที่ชอบสื่อสารนะ ครับแต่ว่าใช้ภาพที่มันเป็นความเป็นตัวเองเนี่ยสื่อออกไปอะไรประมาณนี้นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่นะ สองคู่เหมือนกันเมื่อวานก็มีซ้ำวันนี้ก็มีซ้ำนะครับก็คือคู่หกเก้าเก้าหกนะอันนี้จะมีแค่คู่เดียวเพราะว่าเป็นเลขซ้ำเนาะแล้วก็คู่สี่เก้าเก้าสี่นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะชมเลขรีวิวสองตัวนี้สองคู่เนี่ยทำไว้แล้วนะครับกลับไปดูย้อนหลังได้ที่ช่องครูเอกแล้วก็ ส่วนใครอยากจะชมเลขสามตัวนะก็จะมีสี่เก้าหก หกเก้าสี่นะมีแค่กลุ่มเดียวนะครับเลขสามเก้าหกเก้านี่ไม่ได้ทำนะครับอธิบายเพิ่มเติมสำหรับคนที่มารับชมใหม่ๆนะครับก็คือ ใครที่ติดตามคุยและตามไล่ดูเอ๊ะทำไมมันไม่มีเลขซ้ำเพราะว่า ถ้าเป็นการอ่านรีวิวเลขคู่หรือเลขสามตัวเนี่ยครูอาจารย์แบบภาพรวมนะเวลาอ่านภาพรวมเนี่ยสมมุติว่าเราจะอ่านหกกลุ่ม เก้าหกเก้าอย่างเงี้ย เวลาไปอ่านสามตัวมันก็เหมือนกับแค่เอาเลขเก้ากับเลขหกอ่ะมันมา มารีวิวมานั่งพูดคุยกันว่าดาวชนดาวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้พูดถึงตำแหน่ง พอไม่ได้พูดถึงตำแหน่งเราอาจจะบอกแค่ว่าเออมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นประมาณไหนแต่ว่า พอมันไม่ได้พูดตำแหน่งมันก็เหมือนแค่มีดาวแค่สองดวงก็คือเลขสองเลขอ่ะชนกันมันก็ไม่ได้ต่างจากเลขคู่ผมเลยตัดออกนะครับตอนที่อยู่เลขสามตัวนะมันเป็นการอ่านภาพรวมแต่พอเป็นเลขสี่ตัวเนี่ยผมไม่ตัดออกเพราะว่าผมให้มันตกตำแหน่งไง ซึ่งไอ้เรื่องตำแหน่งเนี่ยถ้าใครอยากจะทราบลึกๆหน่อยหรือว่าทราบรายละเอียดเพิ่มขึ้นหน่อยก็ในหนังสือก็มีนะครับใครสนใจก็ติดต่อซื้อหนังสือได้แล้วก็ถ้าใครอยากจะเรียนรู้วิธีการอ่านแบบให้มันเจาะลึกมากๆเลยนะครับเป็นแนวอะไรไงเนี่ยก็มาเรียนนะครับ <laughs> ก็ติดต่อ ขอเรียนได้นะโอเคนะครับ อ่า แจ้งไปอย่างนี้แล้วก็น่าน่าจะไปได้หลายหลายกลุ่มนะครับพรุ่งนี้อาจจะ <laughs> ไม่อธิบายก็ได้นะโอเคนะครับอ่ะ ขอพูดถึงสี่ตัวท้ายเลยแล้วกันเมื่อกี้ก็เกินเกินไปแล้วนะครับวิธีเอาจินตนาการมาสื่อสารนะครับ สี่ตัวท้ายก่อนนะครับก็คือ สี่ตัวท้ายก็คือตัวที่มันอยู่ด้านหลังนะครับ ลงท้ายเลขเก้าครับเมื่อวานก็เก้าไปทิ้งแล้ววันนี้ก็เก้าอีกไม่เป็นไร <laughs> นะครับ เก้านะครับ อยู่ตำแหน่งสุดท้ายนะครับตัวตนเป็นตัวของเราเนี่ยนะครับว่าจริงๆแล้วลึกๆเราเป็นยังไงก็คือ ตัวตนเป็นคนรักอิสระนะครับสันโดษนะครับเป็นคนที่ใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจสัมผัสไวนะครับแต่แน่นอนคนที่ใช้ความรู้สึกตัดสินใจเนี่ยมันก็จะมีแนวทางไปอย่างหลากหลายเพราะฉะนั้น ก็จะเดาใจคนคนนี้ยากหน่อยว่าจะไปทางไหนนะครับแต่ข้อดีของการเป็นเลขเก้าก็คือเขาจะไปทางที่ไปได้เสมอเขาจะไม่ไปทางที่มันไปไม่ได้ ทางไหนไปไม่ได้เนี่ย เราต้องการจะลุยๆไปเนี่ยเราต้องไปมองที่เลขแปดหรือเลขสามก็ได้แต่ผมก็ใช้อยู่แปด สามคือ เฮ้ยลองดูอะไรเงี้ย <laughs> เออประมาณนั้นนะเป็นคนประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเลขเก้านี้ก็คือจะไปทางที่มันเป็นไปได้อันไหนเป็นไปไม่ได้เขาจะพิจารณาเลี่ยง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 ไปนะครับ แต่ว่า ไม่ได้หยุดหาทางออกสำหรับผมเลขเก้าคือเลขของทางออกยังไงก็ได้ให้มันไปได้อะไปต่อเออทำได้หมดนี่คือความเป็นเลขเก้านะครับความคิดก็เลยจะดูแปลกดูแตกต่างจากคนอื่นนะครับ อ่ะตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหกอ่า นะครับตัวตนเป็นคนที่เปิดกว้างหลายๆทางนะสามารถหาทางออกเก่งอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าแนวคิดเนี่ยเป็นคนที่มองโลกง่ายๆสบายๆนะ แต่บางทีมันก็ดูล้ำๆแต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจในแนวคิดเลขหกคือ สิ่งนั้น มันต้องตอบโจทย์ มันต้องตอบโจทย์มันต้องเอ๊ะ เป็นที่พึงใจของตัวเราด้วย อ่าไม่ใช่ว่าถึงแม้จะชอบหาทางออกก็จริงแต่ทางออกนั้น อย่าง อย่างเลขหนึ่งที่ผมเทียบนะถ้าเป็นหกเก้าเนี่ยจะเป็นคนที่ประมาณว่า สิ่งที่ฉันอยากได้สิ่งที่ฉันต้องการเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่ ฉันรู้สึกดีกับมัน ไปด้วยแล้วก็ภาพที่มันออกมาต้องดูแบบ เป็นจินตนาการของฉันด้วยเออถ่ายทอดจะถ่ายทอดจะมีความอะไรก็ต้องเป็นตัวฉันก่อนอะไรเงี้ยแต่อีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดว่าไปเทียบกับห้าเก้าเนี่ย สมมติอันนี้ผมเทียบไม่กันนะเลขที่มันใกล้ๆกัน ส่วนห้าเก้าเนี่ยไอ้ไอ้ความหาทางออกเนี่ยต้องมีวิธีการมีหลักมีเกณฑ์ เป็นสิ่งที่อยากทำหรือไม่ทำก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่ามันต้องเป็นหลักเป็นเกณฑ์มีรายละเอียดประมาณไหนอะไรยังไง คือทำให้ห้าเก้าเนี่ยดูจะแบบว่ามีแพทเทิร์นที่แบบดู เขาเรียกว่า น่าไว้ใจน่าค้นหาน่าน่าค้นหาว่าจะต้องทำอย่างไรเป็นลำดับอย่างไร ดูมีเหตุมีผลขึ้นมา ดูมีความแบบสุขุมขึ้นมาแต่หกเก้าเนี่ยมันจะต่างไปสิ่งที่เขาจะเลือกทำหรือสิ่งที่เขาจะจินตนาการทำหรือความคิดต่างๆของเขาเนี่ย มันจะต้องตอบโจทย์ตัวเขาเองเสมอ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจินตนาการของเขาหรือว่าสิ่งที่เขากำลังคิดกำลังสร้างกำลังจะฝันอะไรขึ้นมาเนี่ย สามารถ ตอบหมายถึงว่าเข้าไปทำถูกที่ถูกทางอ่ะ สิ่งนั้นมันจะต่อยอดไปได้เรื่อยๆยิ่งกว่า การทำให้มันเป็นแพทเทิร์นแบบห้าเก้าอีกนะ คือจะไปไกลมากครับคือถ้าถ้าสิ่งนั้นตอบโจทย์แล้วเขาจะไปเรื่อยอ่ะสนุกเหมือนเด็กอ่ะ ถ้าใครเป็นระดับพ่อแม่นะก็จะมองเห็นว่าเวลาเด็กได้ไปเล่นบ้านลูกบอลอะไรอย่างเงี้ย รู้จักบ้านบอลใช่ไหมตามตามห้างต่างๆก็จะมี เขาจะอยู่ได้ทั้งวันนะครับ จะมีมันจะเป็นอย่างนั้นนะคือเป็นที่ที่เขาชอบแล้วเขาจะไปต่อไปเรื่อยๆนี่คือความเป็นหกเก้าเมื่อไหร่ได้อยู่ที่ที่ที่เขาชอบเขาจะต่อยอดไปเรื่อยๆแต่มันจะเป็นเหมือนกับแบบว่า จุดเด่นในจุดด้อยนะครับคือ บางทีถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย คนหกเก้าเนี่ย มันก็จะมักจะแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะพอจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะเริ่มแบบไม่ คือไม่อยากเปลี่ยน ในสิ่งที่ติงชอบเท่าไหร่ในสิ่งคือเคยทำไปแล้วก็อยากทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลขหกเก้าอย่างหนึ่งสำหรับผมคือการแบบหมุนเวียนถ่ายเท แล้วก็จะแบบ พัฒนาสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพลังงานมันจะเยอะเป็นคนที่แบบอยากถ้าได้ทำอะไรที่ที่ได้ที่อยากทำนะนะโหมันจะไปได้เรื่อยๆมันจะมีความชื่นชอบในสิ่งที่ตัวเองเป็น คือถ้าอยู่ที่ตัวเองอะโอเคแต่เมื่อไหร่ที่หกเก้าไปอยู่ที่ที่มันไม่ใช่ของตัวเองเนี่ยเขาจะมีความขัดใจอยู่ เขาจะมีความรู้สึกว่าโอเคชีวิตมันก็ต้องไปต่อแหละแต่ว่ามันจะไม่ไม่พึงใจเราก็ใช้เวลาปรับตัวค่อนข้างนาน ด้วยความเป็นแนวคิดแบบเลขหกมันต้องทำอะไรต้องตอบโจทย์ตัวเองก่อนอะไรแต่แบบแต่พอมันไปอยู่ที่มันไม่ใช่เนี่ย มันก็ต้องใช้เวลานิดนึง บางทีก็อาจจะหมายถึงคนที่มันดู ติดๆตรงนี้แหละ มันต้องเป็นมันต้องคือเขาเป็นคนที่ชอบ born to be ตัวเองอ่ะเออถ้ามันไม่ใช่ born to be ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นี่คือจุดด้อยนะ คนเลยเข้าใจยากหน่อยหกเก้าเพราะว่า ถึงจะมีจินตนาการที่มันดูบางทีคือคนต้องคลิกกันอ่ะมันถึงจะเข้าใจแต่ถ้าไม่คลิกกันมันจะไม่เข้าใจ คนที่อยู่กับหกเก้าได้ก็จะปรับ ค่อนข้างจะต้องต้องต้องปรับ ต้องปรับหน่อยนะครับเพราะเขาเปลี่ยนตลอดแต่เปลี่ยนในแนวแต่ข้อที่ปรับได้คือเขาจะเปลี่ยนในแนวชอบเตะเข้าประตูตัวเองอ่ะ <laughs> ประมาณนั้น อันนี้คือจุดด้อยนะแต่จุดเด่นก็คือถ้าเกิดว่าเขาชอบทำอะไรเขาทำได้ตลอดนะครับ อ่ะตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเก้าอีกเออคราวนี้อยากคิดอยากทำนะต้องไปต้องไปต่อไปต่อไปหนักเลยทีนี้ ไปได้เรื่อยๆนะครับ ใช่และชอบ ไปได้ยาวๆไปได้ตลอดนะไม่มีหยุด แต่ถ้าไม่ใช่ไม่ชอบเนี่ยพร้อมเบี่ยงแนว <laughs> กลับไปเส้นทางเดิมนะครับประมาณนั้นนะ แต่ข้อดีของกลุ่มนี้มันอยู่ที่ตรงนี้ครับก็คือ แนวการทำงานเขาเป็นเลขสี่ เขาชอบสร้างทางของตัวเองขึ้นมาเอง แล้วก็สื่อสารในสิ่งที่ตัวเองเป็นให้คนอื่นเข้าใจ ฉันคิดอย่างนี้ฉันจินตนาการแบบนี้ฉันมีภาพฝันแบบนี้ เขาชอบถ่ายทอดให้คนอื่นได้เห็นว่าอ๋อประมาณแล้วเวลาที่คนรับสารนะ คนรับสารรับรับฟังอะไรพวกนี้ก็จะเห็นภาพทันทีว่าอ๋อคนนี้ต้องการแบบนี้แบบนี้ผมว่ามันเหมาะกับคนที่หนึ่งตัวเองเป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์แล้วอยากจะแบบไปนำเสนอ ใครก็ตามที่อยู่ในใกล้ตัวหรืออะไรก็ตามเนี่ย แล้วเหมือนกับพวกเซลล์พวกอะไรพวกเนี้ย นึกภาพออกใช่ไหมครับเพราะเลขสี่คือเลขการสื่อสารการค้าขายแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณขายรถสมมติคุณมีเลขนี้อยู่ท้ายคุณขายรถ จินตนาการในภาพของรถที่คุณมีก็แน่นอนมันอยู่ในองค์กรของคุณอยู่แล้ว คุณก็เอาภาพนั้นนะเขาเป็นคนที่ถ่ายทอดได้ดีนะ รถคันนี้เป็นยังไง ภาพออกมายังไงแล้วคุณจะตอบโจทย์อะไรในการซื้อขายของ หมายถึงว่าจะตอบโจทย์ยังไงสำหรับลูกค้าว่าถ้าเกิดว่าได้รถคันนี้ไปท่านจะรู้สึกยังไงท่านจะมีความพึงพอใจกับรถคันนี้ยังไงคืออธิบายเก่ง อธิบายแบบโอ้โหสื่อสารได้เก่ง นะครับแต่บางคนเห็นว่ามีสี่เก้ามันน่าจะมีความพูดเร็วก็แน่นอนเขาสื่อสารคือผมบอกว่ามันสื่อสารได้หลายทาง เขาเป็นคนที่พลิกแพลงสถานการณ์ในการสื่อสารได้เก่ง ไปได้เรื่อยๆนะครับแต่แน่นอนมันก็มีความเร็วในตัวในตัวเขาเองแหละแต่แบบ พอถ้าเกิดเรารู้ว่าตรงนี้มันมีความเร็วแล้วก็ปรับให้มันช้าลง แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเขาถ่ายทอดหรือสมมติกำลังทำงานขายอยู่เนี่ย ถ้าเขาปรับตัวให้แบบทัน ทันตัวลูกค้าเนี่ยก็จบแล้ว เขาเป็นคนที่สามารถ บอกอธิบายทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถคันที่เขาจะขายเนี่ยได้หมด เด่นนะครับกลุ่มนี้เด่นเรื่องของการสื่อสารการค้าขาย คือเขารู้ว่าถ้ายิ่งถ้าเกิดว่า อยู่ในงานที่ใช่และเขาที่ชอบเนี่ยยังไงเขาก็ต้องขายได้ถ้าเราผมมุมมองแบบนั้นนะ นะครับสื่อที่บอกว่าสื่อจินตนาการก็คือสื่อในสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่ในจินตนาการในหัวเขาสื่อออกไปได้เก่ง นะครับอ่ะและอีกทีหนึ่ง สมมุติว่าอันเนี้ยเป็นความสนใจส่วนตัวของผมนะสมมุติว่าคุณมีลูก มีลูกที่ เอ่อเรียนหนังสืออะไรเงี้ยเด็กๆถ้าเกิดว่าเด็กๆใช้เบอร์แล้วมันเป็นเบอร์แบบนี้ ผมบอกเลยเด็กคนนี้ ถ้าได้เรียนในสิ่งที่ใช่เขาไปต่อยอดจนถึงการทำงานได้เลย เขาเก่งเขารู้ว่าเขาอยากได้อะไรอยากทำอะไร อยากจะเรียนรู้อะไรเขาจะเรียนรู้มันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสมมุติ <coughs> มันเหมาะกับ ไม่รู้ว่าประเทศไทยเหมาะไหมแต่ประเทศไทยก็เหมาะบาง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 สายงานนะครับหรืออย่างเช่นสมมุติว่าเด็กคนนี้อยากจะเล่นกีฬาสักอย่างหนึ่ง เอาเป็นกอล์ฟก็ได้ ถ้าเกิดว่าเด็กคนนี้ชอบเล่นกอล์ฟ <coughs> แล้วมีเบอร์นี้ด้วย ขอไปครับ เขาก็ยิ่งแบบเฮ้ยสนุกกับการเล่นวิธีการยังไงเขาจะแบบศึกษาต่อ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 แล้วก็สื่อสารให้คนอื่นว่าฉันน่ะชอบตีกอล์ฟนะ ก็ตีมันจะมีวิธีการของเขาความชื่นชอบเลยเขาจะแสดงออกเต็มที่สื่อให้เห็นพ่อแม่เห็นว่าหนูอะตีกอล์ฟเก่งนะ หนูชอบนะหนูสนุกกับมันนะ เออ นี่แหละถึงเด็กจะเป็นเรื่องนี้ก็โอเคไม่มีปัญหา ได้ เพราะสำหรับผมเลขของการเรียนรู้ไม่ได้มีแค่เลขห้าอย่างเดียวเป็นความการเลขพระเลขครูอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นก็คือศึกษาจริงจังแต่สำหรับผมคือ เลขหกก็คือนานการนำเอาความรู้ไปใช้ใช้ในวิชาความรู้ที่เต็งต้องการที่เต็งอยากจะศึกษา ก็จะไปเต็มที่นะครับเป็นคนชอบใช้ความรู้ แล้วเลขสี่ก็คือเลขของการสื่อสารเลขของการแสวงหาความรู้นั่นคือวิธีการไหนก็ได้และเลขเก้าคือห่างออก ผมว่าพวกนี้มันพูดถึงการ เรียนได้หมด การศึกษาหาความรู้ได้หมด คือทุกเลขสำหรับผมเป็นเลขที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ได้ทั้งหมดแต่ว่าถ้าเด่นๆมันจะมีอยู่สามเลข สี่เลขนะครับก็มีเลขห้านี่แน่นอนอยู่แล้วเลขพระนะครับ ไม่ใช่เลขพระ <laughs> เลขครูนะครับ แล้วก็เลขสี่เลขหกแล้วก็เลขเก้าเลขเก้าคือเลขทางออกวิธีการเรียนน่ะมันเหมือนเวลาไปสอบก็ต้องมีทางออกถูกไหมเอออันไหนเป็นคำตอบที่ถูกก็ต้องหาคำตอบที่ถูกให้ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเราไม่มีเลขห้าในการในเบอร์นักเรียนที่ว่ากัน แต่แค่เลขห้ามันเป็นเลขของการคิดวิเคราะห์อ่าคิดวิเคราะห์แยกแยะจัดจำแนกอะไรพวกนี้มันก็จะมีวิธีการแบบ ฉุกคิดอะไรหน่อยจุดเด่นของความเป็น เหมือนมนุษย์หนังสือประมาณนั้นน่ะก็ต้องยังไงไงบ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยเด่นตรงนั้น แค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสว่าเฮ้ยลูกฉันไม่มีเลยเลขห้าไม่ต้องกังวลกลุ่มนี้ก็ได้นะครับสี่เก้าหกเก้าก็ได้ อ่ะนี่คือด้านหลังจุดเด่นจุดด้อยนะครับ อ่ะต่อไปบุคลิกด้านหน้า ดีนะอันนี้ผมชอบ หน้าน้องเขาผ่องมากเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กชายเด็กหญิงนะอืม ดูดี ยิ้มเก่งยิ้มง่ายแต่งตัวดีแฟชั่น fashionista เลยล่ะประมาณนั้นเลยแต่งตัวตามเทรนด์ตลอดแล้วก็มีความเป็นตัวเองนะครับแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อแต่งตัวไม่เขาเรียกว่าอะไร เน้นความแบบเจ็ดวันเจ็ดแบบอ่ะอืม ถ้าเป็นสิบสี่วันก็สิบสี่แบบเขาชอบมีความเป็นตัวเองที่แบบชอบแต่งตัวชอบอะไรพวกเนี้ยอยู่เยอะ นะครับทำให้ลักษณะแบบนี้ก็ดูดึงดูดดีนะดึงดูดผู้คนอยู่ระดับหนึ่งเลยเพราะว่ามีความแบบไม่เหมือนใครมีความแตกต่างแล้วก็ดูดีตลอดเวลา แล้วข้อดีคือเขาเป็นคนชอบยิ้มยิ้มง่ายด้วยนะครับอ่ะโอเคนี่คือบุคลิกด้านหน้าก็เป็นสายเสน่ห์ได้เหมือนกันนะกลุ่มนี้นะครับก็ดูมีความเป็นตัวเองดีนะโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเรื่องต่อไปเรื่องการเงิน หกเก้าท้ายนะครับโดนโจมตีมาตลอดนะครับว่ามันเป็นยังไงนะอ่ะผมจะเล่าให้ฟังก็คือ เลขหกเลขหกเก้าเนี่ยหรือจะเป็นสี่หกอะไรก็ตามกลุ่มนี้ถ้าดูภาพรวมนะวิธีการหาเงินเก่งมากครับ เต็มสิบผมให้ยี่สิบเลย เกินอันนี้เกินอยู่แล้ววิธีการหาเยอะเยอะมากเยอะสุดๆนะครับ เพราะว่าเก้าไปประกบกับอ่าเกตไปประกบกับ พระศุกร์นะครับกับเราเลขหกอ่ะมันก็ยิ่งกระจายอ่ะแบบหาทางออกทางการเงินได้เก่งมากนะครับหาแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับ ถือว่าเก่งถึงแม้จะมีตัวเดียวก็ตามแต่ก้าวไปขยายเนาะขยายให้มันแบบหาวิธีการให้มันหลากหลาย ก็ถือว่าหาคือเป็นเลขที่หาเงินเก่งมากๆแต่แน่นอนว่า เลขหกของเขาจะมีจุดด้อยของเขาจุดด้อยคือคือชอบใช้ไง เพราะนั้นก็หาวิธีการใช้อะไรพวกนี้ก็ถูกต้องก็ตามนั่นแหละ นะครับหลายคนเลยบอกว่าหกเก้าเก้าหกเลขหมุนเวียนเงินนะมันจะเก็บเงินไม่อยู่ พอผมมองแบบนี้คือเลขกลุ่มเนี่ยเก็บไม่เก่งครับแต่หาเก่งมาก อืมนึกภาพออกใช่ไหมถ้าเรื่องเก็บเนี่ย ก็คือแต่ข้อที่ผมให้สังเกตคือเขาใช้เงินในสิ่งที่เขาต้องการคือถ้าความต้องการมัน ไม่เกิน ไม่เกินการหายังไงเขาหาได้ หามาตอบโจทย์ได้ มีเงินหาเหมือนกับคนที่แบบมีเงินมากๆหาเงินเก่งมากๆถ้าอยากจะได้โทรศัพท์สักเครื่องก็เอา iPhone เอา Samsung รุ่นแพงๆได้ไม่มีปัญหา เพราะเขารู้แล้วว่าเขาหามาใช้ได้ นึกออกใช่ไหม แต่ถ้า ไม่มีเลยอย่างเงี้ย <laughs> แล้วคุณไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ว่าเอ้ยไม่มีหาถึงคุณจะหาเก่งแค่ไหนแต่ถ้ามันเกินเกินการที่หาได้ความอยากมันการการที่หามันก็มันก็เก็บไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็นประมาณนั้นแต่สำหรับผมกลุ่มเลขเนี้ย หาได้เก่งกว่าที่ใช้อะ แต่ถามว่าเก็บไหมมันคนไม่ก็ชอบใช้เงินด้วยแต่ก็ไม่ได้แบบ ใช้ในสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์เขาใช้ในสิ่งที่เขาอยากจะได้ไงซึ่งผมก็บอกแล้วว่ากลุ่มนี้เป็นเลขที่ผมเอาง่ายชอบเตะเข้าประตูตัวเองอะนะครับถ้าคุมถ้าคุมความต้องการไม่ให้เกินการหาได้ก็จบ แต่ถามว่าเก็บเก่งไหมอันนี้ไม่เก่งแน่นอน นะครับมันก็มีหามาใช้ไปอะกลุ่มนี้ถ้าเป็นคำทำนายยุคแรกจะบอกได้เลยว่าเขาไม่ได้พูดถึงว่าการไหวหมุนเวียนเก็บเงินไม่อยู่นะเขาพูดถึงว่ากลุ่มเลขเนี้ย หาเงินเก่งนะ แล้วก็หาเงินเอามาใช้ในสิ่งที่ตอบโจทย์ตัวเองอะไม่เคยพูดแต่มันมีคำพูดหลังๆไงที่เปลี่ยนไปการหมุนเวียนค่าใช้จ่ายอะไรพวกเนี้ยนะครับก็เลยตีความแล้วไอ้หมุนเวียนเงินที่ใช้มันต้องเก็บไม่อยู่สิอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีผมเคยพูดไว้ตั้งนานแล้วว่าไอ้หกเก้าเก้าหกเนี่ย ถ้าพูดถึงเศรษฐกิจ เศรษฐศาสตร์อะไรพวกเนี้ยถือว่าเชิงบวกนะ เพราะมันต้องมีการหมุนเวียนรายได้ถูกไหม หามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้เกิดประโยชน์แล้วก็ออกไปหกเก้านี่ใช่เลย อันนี้แล้วแต่คนชอบนะเก็บไม่เก่งแต่หาเก่งมาก <laughs> ภาพรวมกลุ่มนี้เต็มสิบผมให้ ผมให้เจ็ด ถึงแปด เจ็ดจุดห้าแล้วกัน ทั้งทั้งการใช้จ่ายด้วยและการหาด้วยเพราะเขาหาเก่งมากแต่เขาอาจจะใช้จ่ายอันนั้นก็จริงแต่ก็ไม่ถึงกับสำหรับผมอ่ะมันไม่เป็นการสุรุ่ยสุร่ายเพราะเลขเก้าไม่ใช่เลขคือใช้ในสิ่งที่ที่ตัวเองชอบที่ตัวเองจำเป็น ที่มันใช่อ่ะนะครับก็ถือว่า อ่ะโอเคมันก็เป็นผลประโยชน์ไปกับคนใช้ด้วยเหมือนกันว่าโอเคสิ่งที่คุณจะใช้มันคือมันตอบโจทย์คุณทั้งหมดประมาณนั้น นะครับก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าชอบไหมสำหรับเลขกลุ่มนี้นะ ส่วนเรื่องท้ายเรื่องของความรักเสน่ห์มันดึงดูดอยู่แล้วไอ้บุคลิกในเชิงบวกมาอยู่แล้ว แต่จุดด้อยของกลุ่มนี้จริงๆเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจ อยากได้ในสิ่งที่เขาต้องได้อะไรพวกนี้มันก็เลยจะมีลักษณะของ พ่อแง่แม่งอนบ่อยสมมติถ้าเป็นมีคุณมีแฟนกลุ่มนี้ยังไงเขาก็ต้องเบี่ยงเบี่ยงอยู่แล้วอาการแบบอย่างนี้อย่างนี้นะคือเขาชอบคนเอาใจอ่ะ เขาชอบอยู่ในที่ที่ใช่อะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดว่าอยู่ไม่ใช่หรือมีการขัดใจมันก็อาจจะมีแบบ งองแงงงองแงงบ้างอาการก็จะประมาณนั้นเหมือนผู้หญิงงอนนะ <laughs> ส่วนผู้ชายก็จะเป็นแบบเอาแต่ใจอะไรประมาณนี้แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดว่าอยู่ที่ใช่ที่ชอบหรือได้คู่กับคนที่ใช่นะโอ้โหเขา อันนี้เรียกว่าสายเปย์เลยประมาณว่าเต็มที่กับคนรักเลยล่ะอยากกินอะไรอยากทำอะไรนู่นนี่นั่นแบบถ้าเกิดว่าใช่นะจบเลย ดูแลดีมาก แล้วมันมีคำทำนายอยู่ช่วงหนึ่งที่พูดถึงว่าคนคนนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ที่ใช่ที่ชอบหรือว่าได้อยู่ในบรรยากาศที่ดีๆแล้วเนี่ย เขาจะเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนอื่นอยู่เสมอ เออใช่คืออยู่ด้วยกันอยู่ทีมเดียวกันจะยิ่งเป็นทีมเดียวกันหรือว่าเป็น อยู่ใกล้ชิดกันเป็นคนในครอบครัวโอ้โหคนหกเก้าหรือสี่เก้านี่ดูแลดีเลยนะ ดูแลดีมากแบบเอ้ยได้อยู่ที่ใช่แล้ว คือเขาจะถนอมสิ่งนั้นอ่ะอยู่เสมอเสมอมันก็เลยมีคำทำนายว่าเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในคนใกล้ชิดนะนะครับ นั่นแหละ นะก็ถือว่า มีจุดเด่นจุดด้อยนะก็ทุกเลขก็มีหมดแหละนะครับก็ลองพิจารณากันดูโอเคนะครับนี่คือภาพรวมทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับน่าจะตอบ โจทย์คนที่ขอมาไม่มากก็น้อยนะถ้าใครอยากจะฟังคลิปฟังรีวิวเลขสี่ตัวไปยาวๆนะครับเพราะว่าคิวยาวมาก <laughs> นะครับ ตอนนี้ผมก็นับอยู่ประมาณสิบแปดเดือนนะกว่าจะครบนะครับก็จะก็มีขอมาเรื่อยๆเพราะว่าเลขซ้ำเนี่ยผม ถ้าเป็นสี่ตัวมันไม่ซ้ำอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดตามช่องครูเอกได้นะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูเอกนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ